สวัสดีครับคุณลูกค้าลูกค้ามาซื้ออะไรไปทำอะไรครับ
ครับ อ่าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันครับ
ครับตอนนี้ลูกค้าใช้เป็นรถรุ่นอะไรอยู่ครับ
อ๋อใช้สี่เจ็ดอยู่ครับ
ครับสนใจเป็นเป็นรถรุ่นใหม่ไหมครับ
อ่ารถผมยังใช้ได้ดีอยู่เลยนะครับแค่ซื้อน้ำมันไปเปลี่ยนเฉย
ตอนนี้มีรถรุ่นใหม่มาโชว์นะครับสนใจไปลองดูกันไหมครับ
ๆครับครับ
อันนี้ครับคูโบต้ารุ่นใหม่ของเรา แอล ห้าสองสองแปดครับ
อ่าแล้วมันดียังไงครับไอ แอล ห้าสองสองแปด
ด้วยเครื่องที่เป็นสี่สูบหกวาล์วนะครับจะดีกว่าตัวเก่าของลูกค้าที่เป็น แอล สี่สิบเจ็ด นะครับที่จะอยู่ที่สี่สูบสี่วาล์ว แต่ความแรงจะเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับตัวรุ่นนี้และในช่วงฤดูกาลเปลี่ยนแปลงนี้นะครับจะทำให้ลูกค้าทำงานได้ไวทันต่อการเพาะปลูก
โอ้ยเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นอย่างนี้มันก็ต้องกินน้ำมันสิครับ
ด้วยเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับของตัวนี้แรงฉุดแรงชากนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนครับประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้นครับเช่นไถบุกเบิกได้ลึกนะครับหรือปั่นดินในน้ำได้เร็วขึ้นแรงเครื่องก็ไม่ตกนะครับทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
อืมแล้วมันพิเศษตรงไหนอะครับ
ครับด้วยตัวท่อของนี้นะครับจะทำเอียงออกมาจากรุ่นตัวเก่านะครับจะทำให้ไอเสียที่พ่นออกมาไม่โดนหน้าลูกค้านะครับเพื่อป้องกันการไอเสียเข้าหน้าลูกค้านะครับทำให้ปลดปัญหากวนใจเรื่องควันเสียเข้าหน้าลูกค้า ตู้แอร์ของเรานะครับ
โอ้
ที่ทำงานได้อย่างเย็นสบายไม่ร้อนแล้วก็ไม่โดนแดดเลยครับ ลูกค้าเชิญนั่งได้เลยครับลองนั่งดูครับ
อะไรครับ
ด้วยเบาะที่นิ่มและนั่งสบาย
โอ้อย่างนี้ผมก็ทำงานไม่ปวดหลังสิครับ
ใช่แล้วครับ และหน้าปัดนี้นะครับเป็นระบบบอกกลางบอกกรองอากาศนะครับเป็นการถนอมเครื่องยนต์แล้วก็ใช้ได้อย่างยาวนานครับ
โอ้ครับอืมแต่คันเก่าของผมผมก็ซื้ออะไรไปบ่อยนะครับผมดูแลรักษาดีมาก
ด้วยการด้วยการที่ลูกค้าออกคันใหม่นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับด้านอะไหล่และบริการจะลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วยลดต้นทุนในการซื้ออะไหล่ของลูกค้านะครับระยะเวลานานหนึ่งปีลูกค้าสนใจทดลองขับเพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้นไหมครับแล้วก็เอารุ่นเก่าของลูกค้า แอล สี่ เจ็ด มาเปลี่ยนกับของเรา
สนใจครับแต่ว่าเดี๋ยวนัดเวลากันอีกทีได้ไหมครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับนี่อะไหล่ของลูกค้าครับ
ครับผม ขอบคุณครับ